อ่าพี่น้องครับผมก่อนฮักคนค้นชีวิตเด้อพี่น้องเด้อโอ้ มาพอควายงามอีกแล้วพี่น้องเฮา <laughs> ควายบักงามเลยนะครับผมควายแม่ใหญ่โค่นเขาควายใหญ่วงเขาอุ่มบาท ข้อสามอ่องเอิกบักเผากำไรเก่าโอ้งาบักงามเลยพี่น้องเด้อ แต่ว่ามื้อนี้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่กันพี่น้องติดตามผมอยู่ตลอดสิฮู้ดอกผมเคยมาถ่ายอยู่นี่คลิปนึงเดี๋ยวพี่น้องลองไป รีเบิ่งคลิปเก่าๆเบิ่งนะครับผมมุมบรรยากาศนี่แหละครับพี่น้องริมหนองก่อย อันนี้คือหนองก่อยเด้อพี่น้องริมหนองก่อยของบ้านหมู่บ้านหนองก่อยตำบลแดงใหญ่อำเภอเมืองขอนแก่นครับ อ่ะจังไดเจ้าของเพิ่นก็มาแล้วก็คุยกันจักหน้อยครับพี่น้อง <laughs> นี่ล่ะอยู่มุมหนองบ้านหนองก่อยล่ะครับพี่น้องโอ้ผมมาพ้อนี่งวดวังหันกันอันนี้คือเอามาใหม่เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอามาได้ด่วนไปครับ
เอ้า เอามาตั้งแต่หลายเดือนแล้วเด้
แม่เพิ่นปาดแม่เพิ่นมีหยังอยู่ในท้องครับเนี่ย
อันทับช้างอุดรไว้เด้เนี่ย
โอ้ เรามีขวัญเกียบบัวเด้อพี่น้องเด้อให้จิ๋มเกียบบัวเด้ออันนี้เป็นความรู้ไหมได้จิ๋มเกียบบัวนี่เพิ่งจะ ได้ข้อมูลมามื้อเช้าเด้อพี่น้องจิ๋มกีบบัว ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
อัน
ประมาณเด้อแม่
อันประมาณร้อยสี่สิบเอ็ด
ประมาณร้อยสี่สิบเอ็ดผม
ประมาณนะครับหัวความหัว
ประมาณประมาณเนาะแม่เนาะ
จ้า
อยากให้พี่น้องมาวัดเอาเด้อพี่น้องคันมาผู้คนก็ว่ามาวัดบ่ได้ ไกล เสียยูทูบเบอร์คันนั่งสั้นผมก็อยากฝากกันมือเอาควายไปส่งกันนั่นก็วัดกันอยู่กับหันเด้อแม่เด้อ วัดกันอยู่กับหันถ้ามันบ่ได้ก็จัง บ่เอาก็ยังขืนกันยินดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
อันนี้บ่ได้ว่าไผได้พี่น้องเพราะว่าผมก็เห็นควายก้อนพี่น้องซ้ำนี่แหละนะครับผมเพิ่นแต่ว่าตัวแม่เรานี่เพิ่นเป็นแม่ทางใดแม่
ตัวแม่เนี่ย
ครับ
เอ้าเพิ่นเอามาแต่ทางสายอันหนองบัวลำพูเด้
อ๋อทางหนองบัวลำพูเนาะ
จ้า
ลูกเพิ่นลูกตัวผู้หรือตัวแม่นั่น
ลูกนี่
ลูกตัวผู้หรือตัวแม่นั่นครับ
ตัวแม่จ้า
ลูกทางใดครับ
ลูกกระทั่งอันทางกล้วยหนองบัวคือกัน
อ๋อล่างทางกล้วยหนองบัว
จ้า
แต่ว่าใบหลอดจังไดแม่เฮามีบ่
ใบอัน ตัวนี่นี่ตัวนี้นี่บ่มีจ้า
อ๋อแต่ว่าตัวนี้มีเนาะ
ตัวนี้มีใบหลอดครบจ้า
ใส่สร้างอุดรอ้าวลงน้ำแล้วบัดนี้
<laughs>
ว่าเท่าใดคมเนี่ย
เอ้า
เอาเท่าใดครับคันมีคนอยากได้มาอีหล่ามา นี่ตัวนี้กำไรเก่าเด้พี่น้องนี่
พ่อแม่ลูกนี่ก็ว่าสามสิบกว่าน่ะล่ะจ้า
สามสิบกว่าเนาะ
จ้า
เอาสามสิบกว่าเด้อพี่น้องเด้อ
แม่มัน ว่ามันหกเจ็ดเดือนละสิเหรอ
เออแม่มันประมาณแม่ใส่สร้างอุดรไว้มีใบมีหลอดเนาะครับ
จ้า มีใบมีหลอดครบ
กะ แต่ว่าลูกนี่อยู่ประมาณจักเดือนครับเนี่ย
ลูกนี่ประมาณ เจ็ดเดือนแปดเดือนนี่ล่ะ
แปดเดือนแสดงว่าเพิ่งจะออกลูกได้เดือนเดียวก็ทับเลย
แม่นยี่สิบมือแม่มันขึ้นแม่
ก็บ่เป็นหยัง โอ้ <laughs> ยี่สิบมือขึ้น
นำเลย
ครับผมเอาสามสิบกว่าเนาะครับ
จ้า เพิ่นวัดไห้แล้ว
ครับ เนาะแม่เนาะตามหลักเนาะ
จ้า
ตามหลักก็คือควรจะวัดกันมื้อนั้นเนาะ
แม่นวัดแล้วจังเอามาสี่สิบเอ็ดบวก
แม่นครับเราสมมติว่าแม่เป็นผู้ไปส่งเนี่ยถ้าสมมติว่าเพิ่นมัดจำแล้ว เขาเอาไปส่งแล้วเพิ่นวัดแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ก็ยินดีเนาะ
จ้า
ยินดีแม่นบ่แม่เอออันนี้คือถามความเห็น
ยินดีจ้า
ซื่อๆได้พี่น้องเพราะว่าผมก็บ่ได้มีควายขายนะครับ คือผมเป็นยูทูบเบอร์ผมก็ตั้งใจนำเสนอ ให้พี่น้องเห็นว่าผมมาถามเบิ่งว่าควายมื้อนี้โตแบบซี่ ลักษณะจั่งซี้มันสิเท่าใดซื่อๆนะแม่แต่ว่าถ้ามีพี่น้องมักนำกันอยากได้นำกันผมก็ยินดีที่สิลงเบอร์โทรไว้ให้ครับ
จ้า
อันนั้นแม่นของแม่บ่นั่น
แม่นคือกันจ้า
เอาว่าเดี๋ยวไปเบิ่งเอาโคมนี่สามสิบกว่าเนาะแม่เนาะเอาโอเคครับ
แม่ก็ได้เพิ่นก็
นี่แม่นี่หันหน้าใส่อย่างเดียวเลยเด้พี่ดอกเขาเลย
อยู่
<laughs> เพราะว่าผมอยากจับแม่แล้วเบิ่งแม่เราเป็นลูกข้างใดแม่
เอ้า
กำไรเรางามงามครับ
อันเพิ่มเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าใบหลวดบ่มีดอก
ครับ
เพิ่นว่าลูกเก้าเจริญพะนะ
โตเพิ่นเด้
ตัวแม่เพิ่นตัวตัวแม่เพิ่นนี่
โตแม่เพิ่นเนี่ย ครับ
เพิ่นว่าสายอุดรสายเพชรอุดรว่าซั่นเด้เพิ่นว่ามาเนาะ
อ๋อสายเพชรอุดร ว่าสั้นเนาะก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง
ตามตามที่เพิ่นว่ามา
เออเหย้าอาดหลาดเลยแม่ป๊าด
ก็เว้าตามเพิ่นเว้านั่นล่ะเฮาก็
แม่เรามีขวัญเปิดสินแล้วก็มีจิ๋มกีบบัวเด้อพี่น้องเด้อส่วนสูงก็อยู่ประมาณซ้ำๆกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
ซ้ำๆกันกับแม่เมื่อกี้เด้อพี่น้องผมจับได้บ่เฮ้อ
จับได้ค่ะจับได้
มาลูกมามามา คือส่งเหรียญโตแท้
เออ เออเพิ่นต้องเป็นดอกเพิ่นผิดกินมัน้
โอ
เพิ่นอยู่แต่กับผู้หญิงโพด
ผิดกิน <laughs> <laughs> เง่าอาดลาดนะครับพี่น้องมีขวัญตกสวาบขวัญหับเงินหับทองโค่นเขาควายใหญ่วงเขาอุ้มบาท
เงาอาลาด
ปลายเขาแก้วนิดๆนะครับผมกับว่าเป็นหยัง ผมเว้าไปทั้งหมดทั้งมวลอย่าเฝ้าเสียครับพี่น้อง อย่าเฝ้าเสีย
มาเบิงมาเบิง
มาเบิ้งด้วยตาสัมผัสด้วยใจเด้อพี่น้องเด้อโอ้มือนี่มีเอฟเฟกต์จักหน่อยเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ <laughs> แต่ว่าแม่เราเงาเงาครับ พูดล่ะ
เงาอาลาด
เงาเลือกเราใส่หยังไว้แม่ในท้อง
เอ้า อันแต่ว่าอันความเพิ่นว่าเด้ซื้อน้ำเพิ่นเนาะ
ครับ ครับ
ซื้อน้ำผู้เฒ่าผู้เฒ่าว่าทับเก่าเจริญวางสิล่ะ
อ๋อทับเข้าจะเลื่อนไว้แต่ว่าใบหลอด
จ้า แต่ว่าใบหลอดนี่ผู้เฒ่าหาบ่เห็น
หาบ่เห็น
จ้า
ใส่เก่าจะเลื่อนใบหลอดหาบ่เห็นครับแต่ว่า แต่ว่าตัวแม่เรานี่สายอุดร
จ้า
กำไรเก่างามงามครับพี่น้องพุ่นเอิกบักเผา เอิกบักเผาข้อผูกโบโตลูกเล่าลูกทางไหนครับแม่
ลูกมันน่ะน่ะ
ครับ
เพิ่นก็ว่าลูกเก่าเจริญเด้
อ๋อรู้ว่าลูกเก่าจะเลื่อนแล้วก็ใส่เก่าจะเลื่อนอีกแต่ว่าสูงสูงครับแม่ลูกตัวนั้น
จ้า แม่น ลูกสูงดีแต่ว่ามันจ่อย
ข้อ ผูกโบงามงามครับ
ก็เลยว่า
ครับ
ผู้เฒ่าเนี่ยผู้เฒ่าเพิ่น
ครับผม
เลี้ยงน้ำพูนแหม
ครับผมโอ
เพิ่นก็ทับพ้อดีอยู่ดอก
ครับผมโอ้เอา
เพิ่นบ่รู้จัก
ก็ตามนั่นแหละครับพี่น้อง
ใบหลอด เพิ่นก็เฮ็ดเสีย
ส่วนสูงกับประมาณนั่นแหละเนาะแม่เนาะ
จ้า
แต่ว่าถามแม่แล้วเด้อพี่น้องเด้อคันว่านี่กันแล้วไปส่งกันแล้วว่าสูงบ่ได้ก็ยินดี นะครับผม <laughs> ผมคือผมอยากให้มันเป็นไปยังสั้นแม่แม่ ก็เข้าใจพี่น้องเฮาหมดแหละครับบ่มีเวลามาบ่มีเวลามาเบิ่งเสียยูทูบเบอร์ <laughs> อย่าเฝ้าเสียเด้อพี่น้องเด้ออย่าเฝ้าเสียนะครับผม เบิ่งด้วยตาสัมผัสด้วยมือสัมผัสด้วยใจจังเอาครับ เท่าไหร่แม่
คนนี้ก็ว่าสามสิบกว่าค่ะ
สามสิบกว่าคือกันเนาะเอาบัดนี้ผมอยู่กับแม่หยังบัดนี้
จ้า แม่น้อยค่ะ
แม่น้อย
แม่น้อยบ้านน้องกอย
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เนี่ย
นะ <laughs> โอ้ยได้บ่เนาะบัดนี้
ห้า ศูนย์แปดศูนย์ห้าห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
สามสี่เก้าหนึ่ง
สามสี่เก้าหนึ่ง
จ้ะ
ศูนย์แปดศูนย์ห้าสามเก้าสามสี่เก้าหนึ่งแม่น้อย
แม่น้อยค่ะ
บ้านหนองกอย
ค่ะ
ตำบลแดงใหญ่
ตำบลแดงใหญ่
อำเภอเมืองขอนแก่นครับ
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมากันอยู่นี่ล่ะค่ะอยู่คู่น้องนี่ล่ะคุ้ยบ่ไปไส
ครับผมเอา ตามนั่นล่ะพี่น้องเฮามื้อนี้มีเอฟเฟกต์จักหน่อยมันมีหลายเรื่องเล่าในสมองครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นก็ดีขึ้นดอกครับ พี่น้องเฮาก็คนอีสานเฮากันบ่ได้เว้ากันยากดอกนะครับผมเว้ากันคำเดียวหั่นละ นะครับผม แต่ฝากพี่น้องไว้เด้อเงินในกระเป๋า มันหายาก อย่าให้คนแปลกหน้ามาจกออกไปได้ง่ายๆครับพี่น้อง เอาฝากไว้ซ้ำนี่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ